โย what's up สวัสดีครับวันนี้กันอยู่กับผมบังเอียดนะครับ คลิปนี้หรือว่า อี พี นี้นะครับผมบังเอียดก็จะมาสุ่มแอ็คราชาหล่อไก่นะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะไปตามดูกันนะครับ ว่าจะมีคนรู้รู้จักราชาหล่อไก่มากสักแค่ไหนนะครับ ก่อนที่จะตามไปรับชมนั้น อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ราชาหล่อไก่ด้วยนะครับน้องๆ โอเค ไปรับชมกันเลยครับผม แล้วก็สำหรับวันนี้หรือว่าคลิปนี้ อี พี นี้นะครับ ราชาหล่อไก่ก็แบบจะแต่งตัวแบบเต็มยศเลยนะครับ น้องๆแบบใส่ชุดราชาหล่อไก่จริงๆนะครับ คือแบบมีไก่ครับ ดูดูเท่ไหมครับ อืมเอ็กสักหน่อยเอ็กเอ้ยมีหลายคนน้องๆนะครับ อยากเห็นท่าปักธงของราชาหล่อไก่นะครับอ๋อก่อนจะไปทำคลิปก็จัดสักทีก่อนเฮ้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 โอ้ยตายเลยโรบินให้ยุ่งจังเลยแบบนี้ปกติโกมินโอเคเราไปกันเลยดีกว่านะครับปึ๊บจงคำคอไปปึ๊บเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับทุกคนเปิดไหมเปิดไหมเดี๋ยวรอน้องๆเข้ามาก่อนนะพี่ไม่แน่ใจว่าเสียงมันจะชัดไหมนะครับทุกคนเฮ้ยเสียงไก่ขันว่ะเฮ้ยให้ตายเถอะโรบินสวัสดีครับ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 รู้จักราชาหล่อไก่ไหมครับน้องๆน้องเขาเพิ่งหัดเล่นหรือว่าน้องเขาเล่นรหัสสอง
ไม่รู้ครับ
สวยโอเคเพราะ
รู้แต่ รู้แต่ราชาล็อกเครับ
อ๋อโอเคนั้นเดี๋ยวพี่จะอืมมีอะไรให้น้องดูน้องไปดูแป๊บหนึ่งได้ไหมครับเพราะว่าราชาหล่อเท่จะอยู่กับราชาตลอดหล่อไก่ตลอดไปนะครับและก็ตลอดกาลอาฮีอาฮีอาฮีขำตัวเอง
ไปดูตรงไหนครับ
ไปดูใน TikTok ครับไปดูใน TikTok ตอนนี้เลยครับบางเหตุให้เวลาหนึ่งนาทีนะครับแต่ว่าปกติราชาหล่อไก่จะใส่ชุดชุดบอดไงแต่ว่าวันนี้บางเหตุแต่งเต็มยศไงก็เลยแบบใส่หัวไก่มาด้วยว่าไป
นี่ครับพี่
เจอแล้วเหรอ
อ๋อ เห็นอยู่เคยเห็นอยู่พี่
อ๋อเคยเห็นอยู่เหรอราชาหล่อไก่นี้เขาทำอะไรครับ
แอคครับ
เขาแอคท่าอะไรเขาไม่มีท่าอะไรเลยนะเขาไม่มีท่าปักธงนะ
ไม่มีไม่มีแอคครับ
<laughs> แล้วน้องรู้สึกยังไงกับราชาหล่อไก่ครับ
ก็ดีครับเท่แบบพูดไม่ออกพี่
<laughs> พูดไม่ออกนี่คือจะขำหรือว่ายังไงเนาะ
ดูได้ครับได้ครับ
โอเคขอบคุณมากครับน้องกดติดตามพี่แล้วใช่ไหม
ครับพี่ขอเลขห้องได้ไหมแป๊บเดียว
เดี๋ยวพี่ เลขห้องได้เลยน้องได้เลยได้เลยอ๋อน้องจะเชิญเพื่อนเข้ามาเหรอ
ขอแป๊บเดียวนะ
ได้เลยครับได้เลยอ๋อโอเคพี่เข้าใจแล้วพี่เข้าใจแล้วพี่เข้าใจแล้วน้องก็สุ่มนะครับน้องก็แบบแต่งตัวบอทแล้วก็ใช้รหัสแบบรหัสไก่ๆมาแบบอืมพี่จะว่าจะรับแอดน้องเลยเมื่อกี้อ่ะโอ้มาแล้วครับนี่ไงของจริงว่าเฮ้ย เมื่อกี้น้องรีบไปไงที่จริงพี่จะขอแอดเพื่อน รหัสรหัสรองน้องที่จริงอ่ะ
อ๋อ
อืมน้องพี่รู้แล้วแหละน้องมีสองรหัสเดี๋ยวพี่ดูประวัติน้องหน่อยนี่ โอ้ทุกคนดูนี่นะครับผม หนึ่งดาวสิบเก้าดาวนะครับน้องก็อัตราชนะหกสิบเอ็ดจุดสองห้านะครับผมแล้วก็คิวเดท สามร้อยแปดสิบแปดทุยที่หกแล้วบังเอียดอาการยิงอะไรแบบ คือแบบ พี่ก็ดูไม่ค่อยเป็นนะที่เขาดูแบบอัตรายิงหัวอัตราคิวเดทอะไรพี่ดูไม่เป็นหรอกเพราะว่าพี่ไม่เคยดูไงพี่แบบพี่ส่วนมากพี่จะลงหลังคาแล้วก็อยู่ในพุ่มหญ้าอะไรแบบนี้น้อง นั่นไงไอ้ไอ้แห้งไอ้แห้งรู้จักบังเอียดแล้วด้วยเหรอน้อง
อ๋อแห้งมันรู้จักไหมแต่แห้งอีภาษา
เอฟ ซี เลยเหรอโอ้ ที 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 เอส หัวเคนก็มาว่ะน้องเดี๋ยวพี่ขอ ขอแอดเป็นเพื่อนหน่อยนะน้องก็คนน้องคนอื่นเขาจะเล่นไหมอ่ะเพราะว่าไปกับพี่ส่วนมากจะบวกนะไม่ค่อยลบ
อ่าได้ครับได้หมดครับ
โอ้โห
ได้ไหม
พี่อาจจะพาน้องลบได้นะน้องไปเล่นกับพี่จริงเหรอ
ไม่เป็นไรครับผมแต้มแค่นี้เก็บขึ้นได้ครับ
จัดไปน้องนั้นเดี๋ยวเราไปแบกหัวแคนกันนะเพราะว่าหัวแคนนี่คือน่าจะเท่น่าดูเลยนะครับไปเลยครับ ลงไปถึงบังเอ็ดก็แตกเลยนะน้องๆโอเคไหม เอ็ม โฟร์ เขียวนะแอคสักหน่อยละ อาชีฮะ โอ้แต่ให้ตายนะลงเล้งนี่คือแบบถ่ายคลิปไปด้วยนี่มันเล่นยากเหมือนกันนะครับโอ้น้องเดี๋ยวพี่แบกขึ้นก็ได้ถ้าน้องว่างอ่ะ
ไม่ผมขึ้นแล้ว Go
Let's go หัวแคนตอนนี้ก็มีประมาณนัก สิบสองตี้นะครับผม ซ้ายมี ซ้ายหน้ามีนะครับ
อ่ะตัวนั้นแยกออกแล้วเดินตามมา
แตก
ให้เอาเหยี่ยวมาป่ะ
พี่เอาเหยี่ยวมาแต่ว่าพี่ไม่ได้มีโดนนะเฮ้ยบนมีบนมี บนหน้ามีบนหน้ามี
นี่ เอ็มโฟ
โอ้ได้คู่ปืนคู่ใจแล้วครับตอนนี้
เปิดเกาะคู่กับผมอีก
โอ้ให้ตายเถอะเล่นยากครับเพราะว่าบังเอียดอ่า อัดคลิปด้วยไง หัวแกนใจเย็นหัวแกน
อ๋อ
เฮ้ยแห้งล้ม
ใช่
มันเหล็กมันเหล็ก ไหนว่ามึงเอียดยิงใครวะ โอ้เหลือตัวเดียววิ่งก่อนครับ ให้ตายเถอะหัวแคนวิ่ง
มือเอียดร้อนโอ้โห
ไม่เป็นไรพี่ว่ายน้ำออกไปแปซิฟิกก่อนนะน้องๆถ้าไม่โดนยิงตายได้ก่อนนะ เนี่ยครับอืม top ห้าไม่ค่อยติดหรอก ห้าวงมาได้ไงวะ โอ้โหให้ตายเถอะวงมันก็รีบบีบเกิน ตอนนี้น้องแต้มสี่พันเท่าไหร่นะ
สี่พันกว่านี่นะเพิ่งตก
สี่พันกว่านิดนิด นิดเท่าไหร่เดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่เอานิดนั้นออกให้เดี๋ยว
นี่ประมาณ ห้าสิบสี่สิบ
โอเคสวย ว่าแล้วทำไมขอห้าสิบ โอ้โหมันแหลกอะครับน้องๆอืม ทำไงดีวะตัวดับแหลกเกิน กระสุนก็หมดว่าแล้วทำไมเปลี่ยนกระสุนไม่ได้ไอ้ตายเถอะพระเจ้า แต่ว่าของพี่อะ step step อื่นอะพี่ไม่รู้นะแต่ถ้า step แอบ พี่เนี่ยอันดับหนึ่งเลยนะน้อง โอเคสายแอบไปก่อนนะครับ ยี่สิบเอ็ดเลย
ครับ
โอเคไม่เป็นไรน้องอนาคตอีกยาวไกลน้องยังน้องเกณฑ์ทหารแล้วไม่ติดใช่ไหม
ไม่ติดครับ
อ๋อน้องใจสุดว่านั้น
แต่สดครับผม
โอ้ให้ตายเถอะบังเอียดโอ้มุกห้าบาทสิบบาทก็เล่นหมดโอ้ พี่ว่าพี่น่าจะตายที่แถวกระท่อมร้างนี้นะเพราะว่าดูดูแล้ว ยาก็ไม่มีกระสุนก็ไม่มีเอ้าเจอมันยิง สวยสายแอบต้องไต่ขอบอะครับ หรือถ้ามีคนมานี่คือแบบน้องไม่ต้องลุ้นเลยนะว่าพี่จะยิงตายอ่ะ
พี่ตายแน่
ใช่บางทีพี่ยังไม่ทันได้ชักปืนด้วยซ้ำน้องมันก็ปึ๊ดแตกเลย ก็พี่ได้ฉายาแบบเขาบอกว่าอ่าบางเอียดเจ็ดวิอะครับอืม มันเหลืออีกยี่สิบสี่ตัวมันเอาพี่ไม่ลงหรอกน้อง
พี่ตายก่อนใช่ไหม
ไม่ใช่พี่ตายหมอกพี่วิ่งไม่ทันหมอก นี่เป็นคลิปแรกเลยนะที่พี่แบบอืมลงแรงแล้วก็ให้น้องๆดูในช่องนะ เมื่อกี้น้องได้ได้คิวไหมครับ
ได้ครับ
สวยสวยสวย damage damage น่าจะสองพันได้ใช่ไหม
ประมาณสามร้อยสี่ร้อย
แจ๋ว
ข้างหน้าพี่มีตัวไหมปะ
ไหน
บ้านบ้าน
เฮ้ยเฮ้ยอย่านะใจหายแวบเลยนะวิ่งมานี้นะมั่วเลยนะ ใช่แต่ว่านี่พี่ไม่มียานะถ้าวงไล่มานี่คือแตกเลยนะ
พี่หมดแล้วครับ
ไอโวก็ไม่มีด้วยอะน้องเออให้ตายสิเก่งเกิน โอ้มันเหล็กด้วยโทรศัพท์เหล็กด้วยโอ้ยตายสิ เฮ้ยตายสิออกสิออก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 อย่าค้างอย่าค้างไม่เอาไม่เอา ไม่มีตัวมีตัว
ข้างหน้ามีตัวพี่
พาไปแล้วแล้ว โอ้โหใจดีเกินมีรถมาฝากด้วย ที่จัดอะครับน้องๆขี่รถเล่นกันหน่อยทุกคน
พี่มียาบ้างครับ
นี่
โอ้โหในบ้านเยอะจัดเลยพี่
โอ้ยมีตัวมีตัว ผมให้ตายเถอะ โอ้ให้ตายสิโอ้ระดับค้างเอ้ย โอ้ให้ตายเถอะระดับค้างน้องๆก็เห็นใช่ไหมระดับค้างน้องๆโอเคได้อยู่นะลบไหมน้องลบไหม
ครับผม ครับพี่
ไม่เหลือใช่ไหม
แปด
ของน้องลบแปดของพี่บวกแปดสิบน้องแก้วไหม โอ้ก็เท่เหมือนกันนะครับเนี่ยเออหืมกดไลค์ด้วยนะครับทุกคน